เตรียมตัวรับเงิน รายเก่าแค่กดยืนยัน รายใหม่ได้รับสิทธิ์ 16 ล้านสิทธิ์ รับเงินเยียวยาคนละ 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 รุนแรงมากขึ้นจำนวนผู้ที่ติดเชื้อและก็เสียชีวิตก็อยู่ในระดับสูง รัฐจึงต้องออกมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและก็ประชาชน ล่าสุดมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา ก็ได้ออกมาตรการเยียวยาหลายโครงการ โดยหนึ่งในนั้นก็คือมีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 โดยมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 รัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ 3,000 บาท ครอบคลุมทั้งหมด 31 ล้านคน คิดเป็นวงเงินกว่า 93,000 ล้านบาท ซึ่งรูปแบบการใช้จ่ายก็จะเป็นแบบโคเพ ผู้มีสิทธิ์สามารถนำเงินเยียวยาที่ได้รับไปใช้ และรัฐจะสมทบวันละไม่เกิน 150 บาทต่อวัน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้นะคะ 1. ผู้ที่มีสิทธิ์มาตรการคนละครึ่งรายเดิมสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 ที่ผ่านมาทั้งหมด 15 ล้านคนนั้น กลุ่มนี้ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ รัฐจะให้สิทธิ์เงินเยียวยาในคนละครึ่งในเฟสที่ 3 โดยอัตโนมัติ แต่ทั้งนี้ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์รายเดิม คาดว่าจะต้องมีการกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังว่าต้องการเข้าร่วมโครงการนี้ต่อหรือไม่ โดยให้กดยืนยันสิทธิ์ในแอปพลิเคชันดังกล่าว ถ้าต้องการเข้าร่วมระบบก็จะทำการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังให้เหมือนเดิม เปิดรับลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่ 3 รายใหม่อีก 16 ล้านคน สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่งมาก่อน ทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีก 16 ล้านสิทธิ์ ซึ่งก็จะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ว่าจะเปิดรับลงทะเบียนเมื่อใด แต่จะต้องเป็นภายในเดือนมิถุนายนนี้ เนื่องจากวงเงิน 3,000 บาทของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 นี้ จะเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนกรกฎาคม 2564 อย่างไรก็ตามคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาก็มีดังนี้นะคะ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. มีบัตรประจำตัวประชาชน 3. อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ 4. ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะสำหรับระยะเวลาของมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 นั้น รัฐบาลก็จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเป็นระยะเวลา 6 เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม 2564 นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะก็จะเปิดให้ผู้ที่ยังไม่เคยได้รับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 นะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเข้ามาอีก 16 ล้านสิทธิ์นะคะ ส่วนคนเก่าที่เคยได้รับเงินโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วนะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะให้กดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะคะ ว่าต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการหรือไม่นะคะ ถ้าต้องการเข้าร่วมนะคะ แล้วก็กดยืนยันแล้วนะคะ ทางรัฐบาลก็จะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังให้จำนวน 3,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ